สวัสดีครับพี่น้องที่รัก สบายดีไหมครับ วันนี้มาถึงมัทธิวบทที่ 13 เป็นคำอุปมาเรื่องข้าวสาลีกับวัชพืช เป็นคำเปรียบเทียบที่หลายคนตีความผิดก็วันนี้ก็จะให้เข้าใจหวังว่าจะทำให้เข้าใจเรื่องเปรียบเทียบของพระเยซูในเรื่องนี้ ข้อ 24 พระเยซูเล่าเรื่องเปรียบเทียบอีกเรื่องหนึ่งให้ฟังว่า อาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเหมือนกับคนที่หว่านเมล็ดพันธุ์ดีในนาของเขา แต่ในคืนนั้นเมื่อทุกคนหลับหมดศัตรูของเขาได้เข้ามาหว่านเมล็ดวัชพืชลงในนาข้าวสาลีแล้วก็ไปคำอุปมาเรื่องนี้มันเกิดจากเรื่องจริงในสมัยนั้น แล้วมีกฎของรัฐบาลโรมด้วยที่ห้ามทำอย่างนี้ไปหว่านเมล็ดวัชพืชในนาของคนอื่น เมื่อต้นข้าวสาลีออกรวง ต้นวัชพืชก็งอกขึ้นมาด้วย พวกคนใช้มาถามว่า นายครับ นายหว่านเมล็ดพันธุ์ดีลงในนาของในนานี้ครับ แล้วต้นวัชพืชโผล่มาได้อย่างไรครับ เขาตอบไปว่า เป็นฝีมือของศัตรู คนใช้ถามต่อว่า นายจะให้พวกเราไปถอนต้นวัชพืชทิ้งไหมครับ เขาตอบว่าไม่ต้องหรอก เพราะกลัวว่าจะถอนข้าวสาลีติดไปด้วยกับต้นวัชพืช ปล่อยให้มันเติบโตไปด้วยกัน จนถึงฤดูเก็บเกี่ยว แล้วผมจะสั่งให้คนงานเก็บต้นวัชพืชก่อน แล้วมัดเข้าด้วยกัน เอาไปเผาไฟ แล้วจึงค่อยมาเก็บข้าวสาลีไว้ในยุ้งฉางของผม ซึ่งสมัยนั้นน่ะไม้มันหายากที่ปาเลสไตน์เนี่ยบางครั้งก็ใช้วัชพืชมัดเป็นฟืนได้ โอเค ความหมายคืออะไร เราต้องกระโดดลงไปที่ข้อ 36 ยังไม่มีใครมาสักเตื้อเลย เหงาจังเลย โอเค พระเยซู จากฝูงชนมา แล้วเข้าไปในบ้านพวกศิษย์เข้ามาถามพระองค์ว่า ช่วยอธิบายเรื่องต้นวัชพืชในนานั้นให้หน่อยครับ ถ้าเราถามเราอาจจะดูโง่สัก 1-2 นาที แต่ถ้าเราไม่ถาม เราจะโง่ อีกตลอดชีวิตงั้นไม่เข้าใจอะไรก็น่าจะถามนะครับตรงนี้เขาก็ ฉลาดที่ได้ถามเพื่อจะได้ฉลาด พระองค์ตอบว่าคนที่หว่านเมล็ดพันธุ์ดีคือบุตรมนุษย์ โอเคนี่ชัดเจนพระเยซูมักจะเรียกตัวพระองค์เองว่าบุตรมนุษย์ แล้วก็คำอุปมาของพระองค์ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอาณาจักรของพระเจ้าอาณาจักรแห่งสวรรค์หรือในข้อ 41 ก็บอกว่าอาณาจักรของบุตรมนุษย์ ดังนั้นอาณาจักรคือสิ่งที่กษัตริย์ กำลังทำอยู่ในโลกนี้ การครอบครองของกษัตริย์ พระเยซูจะครอบครองยังไงพระองค์กำลังทำอะไรอยู่ในโลกนี้ ไรนาคือโลกนี้ เมล็ดพันธุ์ ดีคือคนของอาณาจักรของพระเจ้า งั้นนะพระเยซูกำลังหว่านเมล็ดดีพวกเราที่ยอมรับพระองค์เป็นกษัตริย์เป็นองค์เจ้าชีวิตเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี อ๋อมีคนมาแต่ไม่รู้ว่าใคร เห็นมีไลค์ลอยขึ้นมา มันคือ นายทัศน์ศรีพรหมสวัสดีครับทัศน์ เป็นยังไงที่เสมิง ร้อนไหมครับ โอเคต้น เมล็ดที่ดีก็คือคนของอาณาจักร ต้นวัชพืชเป็นคนของมารร้ายคือคนที่ไม่ยอมรับพระเยซูเป็นกษัตริย์ยังอยู่ใต้คำโกหกของมาร ศัตรูของ ศัตรูคือ มารร้าย ซึ่งกำลังหว่านเมล็ดเหมือนกัน ทัดบอกว่าสบายดี เห็นว่าภรรยาเข้า Facebook แล้ว ฝนตกเอาอิจฉาอยากให้ฝนตกที่นี่อ่ะ ที่นี่ ก็ไม่แน่ตอนเย็นอาจจะตก แล้ว ฤดูเก็บเกี่ยวก็คือสิ้นยุค และพวกคนงานที่เก็บเกี่ยวคือพวกทูตสวรรค์ ต้นวัชพืชถูกถอนไปเผาไฟอย่างไรในวันสิ้นยุคมาถึง ก็จะเป็นอย่างนั้นบุตรมนุษย์จะทรงทูตสวรรค์ของพระองค์ออกไปรวบรวมทุกอย่างที่ทำให้คนทำบาป และคนที่ทำชั่วให้ออกไปจากอาณาจักรของพระองค์ ทูตสวรรค์จะเอาคนพวกนี้ไปโยนลงในเตาไฟที่ร้อนแรง ที่มีแต่เสียงร้องไห้โหยหวน อย่างเจ็บปวด แล้วคนที่ทำตามใจพระเจ้าก็จะส่องสว่างเหมือนกับดวงอาทิตย์ในอาณาจักรของพระบิดาของพวกเขา ใครมีหู ก็ฟังไว้ให้ดี บางคนก็จะบอกว่า มารก็มา หว่านคริสเตียนปลอม อยู่ในคริสตจักร แต่จริงๆไม่ได้เป็นของพระเจ้าแต่เป็นของมาร อันนี้เป็นความเข้าใจผิด เพราะว่าคำอุปมาบอกชัดเจนว่านาคือโลกนาคือสังคมไม่ใช่คริสตจักร บางคนบอกว่าเราไม่ควรตัดสินพี่น้อง เพราะว่าบางครั้งมันดูไม่ออกว่าใครเป็นต้นที่ดีใครเป็นต้นที่แย่ ก็จริงครับ แต่ไม่ได้เป็นคำสอนตรงนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆในเรื่องนี้ปัญหาไม่ใช่ว่าเขาดูไม่ออก เขาดูออกทั้งทาสทั้งเจ้านายก็รู้ว่าอันนั่นแหละเป็นวัชพืช แต่เขา ไม่ถอนออกไปเพราะว่า สายสัมพันธ์แน่นแฟ้น แต่อันนั้นอาจจะไม่ใช่ความหมายหรือจุดประสงค์ที่เล่าเรื่องนี้ แต่แค่บอกว่าโอเคที่ดูไม่ออกไม่ใช่ประเด็น ในคำอุปมาตรงนี้ จริงๆมัทธิวพระเยซู ก็สอนให้เราจัดการกับบาปในคริสตจักร เมื่อใครกำลังทำบาปอยู่แล้วก็คุณไปเตือนเขาก็ไม่ฟังก็หาคนที่สนิทกับเขาไปเป็นพยานด้วยถ้ายังไม่ฟังก็บอกหมู่ประชุม ถ้ายังไม่ฟังหมู่ประชุม ก็ ไม่ต้องคบเลยถือว่าเขาเป็นคนนอกศาสนาเหมือนเป็นคน เหมือนกับคนเก็บภาษีไม่ต้องคบแล้วงั้นนะไม่ใช่ว่าปล่อยให้คนที่เห็นบาปก็ทำเรื่อยๆแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวสิ้นยุคพระเจ้าก็จัดการกับมัน นั่นไม่ใช่คำสอนของพระเยซู แล้วก็ไม่ใช่คำสอนของเปาโลด้วย เปาโลบอกว่า ถ้าใครเรียกตัวเองว่าเป็นพี่น้อง แต่ยังทำบาปทางเพศยังโลภยังกราบไหว้รูปเคารพ ยังชอบใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ขี้เมาหรือขี้โกง แม้แต่จะกินข้าว แม้แต่จะกินกับคนนี้ อย่าเลย มันไม่ใช่เรื่องของผมซะหน่อยที่จะไปตัดสินคนนอก แต่พวกคุณจะต้องตัดสินคนในไม่ใช่หรือ พระเจ้าจะตัดสินคนนอกพวกนั้นเอง พระคัมภีร์พูดไว้ว่าเอาคนชั่ว นั้นออกไปจากกลุ่มของพวกคุณ โอเคไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะตัดสินคนภายนอก แต่สำหรับคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียน เราก็ สอนให้เขาเป็นลูกศิษย์ของพระเยซูแล้วถ้าเขาดื้อ ทำบาปแล้วก็ซึ่งทำให้พระเยซูเสียชื่อซึ่งทำให้เขาเองก็จะพินาศ เราตัดสามัคคีกับเขาเพื่อเขาจะได้กลับใจไม่ใช่เพราะเราไม่รักเขาแต่เพื่อเขาจะได้กลับใจแล้วก็ รอดในที่สุด นี่คือคำสอนในพระคัมภีร์งั้นนะคำอุปมาตรงนี้ของพระเยซูไม่ได้บอกว่า ปล่อยให้คนบาป ลอยนวล ถ้าอย่างนั้น อ๋อเกก็มาสวัสดีครับเก อ๋อหมวยก็มาว้าวยินดีต้อนรับรู้สึกว่าน่าจะเป็นครั้งแรกหมวยมาชมด้วย อันนี้ ถ้าอยากจะรู้เรื่องมัทธิวก็สามารถกลับไปดูเรื่องเก่านะครับตั้งแต่บทที่1โอเคคำอุปมาเรื่องนี้มันสอนอะไรถ้าไม่ใช่ว่า ไม่ต้องจัดการกับบาปในคริสตจักร ก็คือ โลกคือนา แล้วก็พระเยซูบอกว่าเราไม่ได้มาเพื่อ กำจัดคนชั่วออกจากโลก ซึ่งเป็นปัญหาว่าเมื่อพี่น้องคริสเตียนได้อำนาจทางการเมือง บางครั้งเขาคิดว่าเขาจะต้องใช้ความรุนแรง เพื่อปกป้องความจริง ผิด แล้วก็เป็นความผิดที่เจอบ่อยในประวัติของคริสตจักร ซึ่งคนเป็นเหมือนกับ จุดตาบอดจุดบอดของคนดีผู้นำคริสตจักรที่ดีหลายคน มีจุดบอดในเรื่องนี้ เช่นออกัสตินใช้อำนาจของรัฐบาลโรม ไปข่มเหงพวก Arian Donatist Pelagian ที่แอฟริกาเหนือ ต่อมา พวก Arian ก็ข่มเหงพวกคาทอลิกที่แอฟริกาเหนือ ต่อมาพวกมุสลิมก็มาข่มเหงทั้ง คาทอลิกกับ Arian ก็เป็นเรื่อง อำนาจของการเมือง ทั้งสิ้น มันผิด เปาโลบอกว่า2โครินธ์บทที่10ข้อ3เราไม่ได้ต่อสู้เหมือนกับคนในโลกนี้เพราะอาวุธของเรา ไม่เหมือนกับอาวุธของโลกนี้ เรายังจับความคิดของคนมาเป็นเชลยเพื่อเขาจะได้เชื่อฟังพระคริสต์ เราอาจจะจับ คน โดยใช้เหตุผลแต่ไม่ใช่โดยใช้อาวุธของโลกนี้เราใช้เหตุผลไม่ใช่ความรุนแรง Bernard of Clairvaux ยุให้พี่น้องที่ยุโรปไปสู้กับ พวกมุสลิมเพราะมุสลิม ยึดเมืองเยรูซาเล็มไว้แล้วก็บอกว่าเราต้องกลับมาสู้รบ เพื่อจะกู้กลับให้มันเป็นของพวกเรา พระเยซูไม่เคยสอนให้เราทำแบบนั้น ซวิงกลีก็ฆ่าพวกที่ จุ่ม ใหม่คือพวกนี้คิดว่าไม่ควรจะจุ่มเด็กควรจะรอให้เขามีความเชื่อถึงจะจุ่ม อ๋อซวิงกลีถือว่ามันเป็นคำสอนผิดก็เลยฆ่าพวกนี้ โดยจุ่มถาวรคือจมน้ำคาทอลิก ก็ฆ่าพวกโปรเตสแตนต์ที่ฝรั่งเศส จอห์น คาลวินก็ประหารชีวิตมิเกล เซอร์เวตัสเพราะเขาไม่สอนถูกต้องเรื่องตรีเอกานุภาพ ครอมเวลล์ก็ไปฆ่าพวกคาทอลิกที่ไอร์แลนด์บอกว่าเนี่ยเห็นไหมเขามีรูปเคารพไปฆ่า เยอะแยะมากมายน่าเศร้าจริงๆที่พี่น้องไม่ได้ทำความเข้าใจกับคำอุปมาของพระเยซูเรื่อง ข้าวสาลีกับวัชพืช กำลังสอนเราว่าไม่ต้องไปจับผู้สอนเท็จ หรือไปเข้าคุกหรือไป ประหารชีวิต หรือคนอื่นๆที่เราไม่ชอบเขากำลังทำผิดศีลจริงๆแต่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา ในฐานะเป็นคริสตจักรที่จะไปทำอย่างนั้น พระเยซูเจอกับผู้สอนเท็จพวกฟาริสี บทที่15ข้อ14บอกว่าไม่ต้องไปสนใจเขาหรอก พวกเขาเป็นคน นำทางที่ตาบอด แล้วพระเยซูยังเรียกเขาว่าเป็นต้นไม้ที่พระบิดาไม่ได้ปลูก ก็คล้ายกัน อันนี้ไม่ได้มาจากพระเจ้างั้นมันไม่ต้องไปยุ่งกับเขา แต่ไม่ใช่ว่าต้องไปแทงพวกฟาริสี สิ้นยุค ก็คือสิ้นโลกแล้วทูตสวรรค์ก็จะเอาเรื่องสาเหตุที่ทำให้มนุษย์ทำบาปไป จัดการงั้น ก็น่าจะดีนะโลกใหม่เราจะไม่ถูกยั่วยวนตลอดไปเราจะได้พักจากเรื่องแบบนั้น แล้วก็ ทูตสวรรค์ก็จะลงโทษคนที่ทำชั่ว กิริยาตรงนี้คือคนที่ทำชั่วอยู่ไม่ใช่ว่าคนที่เคยทำชั่วในอดีต แต่ว่าคนที่ไม่ยอมกลับใจ แล้ว มารและก็คนที่ทำงานให้กับมาร จะไม่ประสบความสำเร็จในที่สุดฝ่ายเราชนะเย่ แล้วก็เราจะส่องสว่างเหมือนกับดวงอาทิตย์ อันนี้คล้ายกับที่แดเนียลบทที่12ข้อ3บอกว่าพวกผู้นำที่เฉลียวฉลาดจะส่องสว่างจ้าเหมือนกับท้องฟ้าที่สว่างไสว คนพวกนี้จะนำคนจำนวนมากมาใช้ชีวิตอย่างที่พระเจ้าพอใจจะส่องสว่างเหมือนหมู่ดาวตลอดชั่วนิรันดร์ อาเมน เดี๋ยวสวัสดีครับ ภรรยามาในที่สุด คิดถึงเมื่อไหร่จะกลับบ้านสามีเหงา <laughs> พูดเล่นก็เพิ่งออกไปตะกี้เอง สวัสดีครับพี่น้องทุกคนสวัสดีครับ